อยากได้สองหนึ่งแม่ครัวราคาเท่าไหร่ แม่ครัว ตอนนี้เหลืออยู่สององค์นะคะ หลักหมื่นนะคะพี่ เพราะว่าทำไมนุ่นถึงไม่บอกราคาแบบตายตัวเป๊ะๆนะคะ เพราะว่า สมมุติว่าเราดูวันนี้นะคะ เราดูวันนี้ แล้วนุ่นก็พูดไป ผ่านไปหนึ่งเดือน คลิปนี้ก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ คลิปวิดีโอที่นุ่นพูดไว้เนี่ยก็ยังอยู่ แล้วก็จะมีคนที่เข้ามาดูหลังจากนี้ไปสามเดือนห้าเดือนหรืออะไรเงี้ย ก็จะมาทักราคาที่คุณนุ่นเคยให้ไว้วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะยึดราคา
มันก็จะไม่ตายตัวเพราะว่าพระหลวงพ่อตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นทุกวันเลยนะคะ พุ่งขึ้นเหมือนหุ้นเลยนะคะ แต่หุ้นเนี่ยยังมีขึ้นและลงนะคะ แต่พระเครื่องหลวงพ่อกวยนุ่นตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นพระราคาลงเลยนะคะ มีแต่ขึ้นกับขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะ นุ่นก็เลยเลือกที่จะเช่าพระเพื่อกับคล้ายๆกับเราเล่นหุ้น แต่การเล่นหุ้นความเสี่ยงสูงนะคะสำหรับคนที่เก่งเรื่องหุ้นอยู่แล้วก็ถือว่าดีไป แต่อย่างเราเนี่ยก็เอามาเก่งทางด้านพระดีกว่า แบบเรียนรู้อะไรไปก็เลยมาหันมาเก็บพระเครื่องนะคะ
เหมือนจะให้
ได้ทั้งพุทธคุณ และราคานี่ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียว ท่านใดที่อยากทำธุรกิจทางด้านพระเครื่องก็นุ่นก็ยินดี เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำได้นะคะ
ปุ๊บ อ่า
คนที่เริ่มเล่นใหม่ๆนะคะ ก็ให้นุ่นดูแลให้ได้ค่ะ นุ่นจะเป็นโบรกเกอร์ให้นะคะ <laughs> เป็นที่ปรึกษาให้นะคะ เหมือนเล่นหุ้นเลยค่ะ
ก็จะไม่ทาง
ก็มีหลายคนนะหันมาเล่นหลวงพ่อกวย แล้วก็เอาเงินล้านมาบอกคุณนุ่นอ่ะผมมีหนึ่งล้าน จัดมาเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นแบบเล่นแบบธุรกิจอะไรเงี้ยอ่านนุ่นก็ได้ทุกแนวทุกสไตล์นะคะ ช่วยแนะนำได้ ถ้าจะเอาพุทธคุณจริงๆเลยก็แนะนำได้อีกแหละค่ะ ว่าเราต้องทำอะไรขั้นตอนทำบุญอะไรยังไงนะคะ ให้หลวงพ่อกวยยังไงที่หลวงพ่อกวยจะได้รับและหลวงพ่อกวยรับรู้นะคะ ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ทุกทุกท่านนะคะ หากท่านใดมีพระเครื่อง หรือต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยน ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้นะคะ